นะครับนะแหมภาษาใต้นี่ฟ้าลั่น ภาษากลางนี่ฟ้าร้องนะครับช่วงนี้ฟ้าร้องทุกวันเลยนะครับนะฤดูฝน ถ้าเกิดฟ้าร้องแรงนะครับนะก็ต้องหยุดการบันทึกคลิปนะครับนะ ตอนนี้ยังบันทึกได้อยู่ก็ไปต่อครับ ขอบคุณนะครับนะโลก โชคนะครับนะ เข้ามากดถูกใจให้เยอะเลย โอเคครับมาเรียนกันต่อนะครับผมหน้าที่ สี่สิบสอง แล้วนะครับหนังสือหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับ ของชั้นป .หก เองนะครับนะฟังได้นะครับนะทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับนะของชั้นปไหนไม่สำคัญได้ความรู้ทั้งนั้นครับ มาฟังทักษะการฟังกันนะครับ listening นะครับคำสั่งก็บอกว่าให้ listen ให้นักเรียนฟัง then และแล้วให้ write short answers นะครับแล้วก็ให้เขียนคำตอบสั้นๆ โดยที่คุณครูพูดกันมาว่า let's talk about solving problem today let's นะครับขีดอย่างนี้ย่อมาจาก let us นะครับนะแปลว่าพวกเรา let แปลว่าอนุญาตนะครับ อนุญาตให้พวกเรา talk about พูดคุยเกี่ยวกับ solving problem นะครับการแก้ปัญหา today วันนี้ คำว่าอนุญาตให้พวกเราในคุณครูแปลตามคำศัพท์นะครับแต่เวลาแปลจริงๆเขานิยมใช้ว่า เรามาคุยเรามาปรึกษามาพูดกันเถอะนะครับนะความหมาย มาหาวิธีนะครับนะเกี่ยวกับการแก้ปัญหากันเถอะ วันนี้ Have you got any problem you can solve เป็นประโยคคำถามนะครับ Have you got any problem แปลว่าพวกพวกเธอนักเรียนทุกคนมีปัญหากันหรือเปล่า แล้วปัญหานั้น you can't solve solve แปลว่าแก้ไขนะครับ you can't solve ก็คือปัญหาที่นักเรียนไม่สามารถแก้ไขเองได้นะครับนะมีหรือเปล่าวันนี้ ถ้ามีเดี๋ยวคุณครูจะช่วยให้ประมาณนั้นนะครับ เด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับก็เลยพูดขึ้นมาว่า I haven't นะครับฉันไม่มีปัญหาใดๆนะคะคุณครู แต่มิสเอ่อคุณครูมิสเตอร์ลีคุณครูชื่อมิสเตอร์ลีนะครับนะ I haven't Mister Lee คุณครูมิสเตอร์ลีคะหนูไม่มีปัญหา but แต่ว่า my pen friend นักเรียนแปลคำว่า pen friend ออกไหมครับ pen แปลว่าปากกา friend แปลว่าเพื่อน pen friend ไม่ได้แปลว่าเพื่อนปากกาแต่นั่นก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเพื่อนที่ใช้ปากกาเขียนจดหมายมาหาเราเพราะสมัยก่อนจดหมายนั้นจะต้องเขียนด้วยปากกาแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับ เขาก็เรียกเพื่อนที่ติดต่อทางไปรษณีย์ว่า pen friend นะครับนักเรียนนะ ต้องเข้าใจตามนี้นะครับสำหรับนักเรียนยุคใหม่ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่า pen friend คือใคร คือเพื่อนที่ติดต่อกันทางจดหมายนะครับ ถ้าสมัยนี้ก็ประยุกต์ได้นะครับ ก็คือคนที่ติดต่อเราทางอีเมลทางแชททางทางอะไรต่างๆนะครับทางโซเชียลมีเดียเขาเรียก pen friend แต่เพื่อนของฉันนะครับนะที่ติดต่อกันทางจดหมายนั้นมีปัญหานะครับ She like to watch T V หล่อนชอบบูดูทีวีมากเลยนะคะคุณครู But แต่ว่า her mom คุณแม่ของหล่อนนั้น doesn't let her do that anymore คุณแม่ไม่อนุญาตนะครับนะ let เมื่อกี้ที่คุณครูแปลให้ฟัง แปลว่าอนุญาตอันนี้ doesn't let ก็คือไม่อนุญาต her หล่อนนะครับ do that ก็คือดูทีวีนะครับ ดูในที่นี้แปลหมายถึง watch นะครับนะ คุณแม่ไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้นนะครับนะถ้าแปลจริงๆ do that ก็คือ doesn't let do that ไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้น anymore ไม่ให้ทำเช่นนั้นเลยนะครับนะคำว่า anymore ขอบคุณนะครับนะมีลูกนักเรียนได้ให้ของขวัญคุณครูมานะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคุณครูนานๆถึงจะหันไปอ่านนะครับนะโอเคครับมาต่อกันนะครับนะเพราะคุณครูต้องการที่จะดูชีตไปด้วยนะครับ ซึ่งในทางทีทีมองไม่เห็นชีตนะครับนะแต่ในช่องแดงเห็นชีตนะครับผมโอเคครับทีนี้มาดูข้างล่างกันนะครับก็บอกว่า why we should watch T V อันนี้ก็ถามความคิดเห็นของนักเรียนแล้วนะครับนะให้นักเรียนตอบว่าเหตุผลอันใดที่นักเรียนควรที่จะดูทีวีนะครับ why we should watch T V หรือเหตุผลอันใดที่ why shouldn't watch T V เหตุผลอะไรที่เราไม่ควรดูทีวีในหนังสือข้อหนึ่งเขาเขียนมาให้นะครับ ข้อสองข้อสามคุณครูพินันเขียนให้นะครับนะข้อหนึ่งเขาเขียนมาว่า เหตุผลที่ควรดูทีวีนะครับนะ learn about many different animals เพราะเราสามารถได้เรียนรู้นะครับจากสารคดีนะครับ เรียนรู้ชีวิตสัตว์ต่างๆ ที่ไม่สมควรดูนะครับในหนังสือเขาเขียนมาให้ว่า not good for our eyes นะครับ มันไม่ดีต่อสายตาของเรา ที่คุณครูเขียนให้นะครับสองข้อก็คือ learn about interesting places นะครับเราสมควรที่จะดูทีวี เพราะเราสามารถได้เรียนรู้นะครับ ในสถานที่ที่น่าสนใจต่างๆ โดยเฉพาะท่องโลกนะครับนะทั่วโลกเขาจะมีคนที่ทำคลิปต่างๆ มาให้เราดูนะครับ สถานที่ที่เราไม่เคยไปเราก็สามารถที่จะเห็นจากทีวีได้ขอขอบคุณมากนะครับนะลูกทินกรบอกว่าสอนดีมากครับ ขอขอบคุณมากครับผม แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือคุณครูเขียนให้ว่า learn to speak other language learn นะครับแปลว่าเรียนรู้ speak แปลว่าพูด other แปลว่าอื่นๆ language แปลว่าภาษา แล้วก็เติม s นะครับนะก็คือภาษาอื่นๆหลายๆภาษา เราก็สามารถเรียนรู้ได้จากทีวี ส่วนข้อไม่ดีนะครับ หรือข้อด้อยนะครับนะในการดูทีวีก็คือ not healthy to spend a lot of time sitting down and watching T V คือถ้าดูไม่นานไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าดูนานนะครับนะ not healthy ก็คือไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ to spend spend แปลว่าใช้นะครับ a lot of time ก็คือใช้เวลามากเกินไปนะครับนะในการ sitting down ในการนั่งดูทีวีนานเกินไป เช่นสัก สามสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ไม่ดีต่อสุขภาพ ข้อต่อไปนะครับ no time to meet friends, sleep or study เมื่อมานั่งดูทีวีนานๆนะครับ ก็จะไม่มีเวลาในการที่จะไปพบปะกับเพื่อนๆ หรือไม่มีเวลาไปนอนนะครับ หรือไม่มีเวลาไปอ่านหนังสือนั่นเองนะครับ นั่นคือข้อด้อยหรือข้อเสียของการดูทีวีนานๆนะครับ no time แปลว่าไม่มีเวลา to meet friends meet แปลว่าไปพบปะนะครับ หรือไปนอนนะครับนะ sleep or แปลว่าหรือนะครับ หรือไปเรียนหนังสือนะครับ study ต่อไปนะครับก็บอกว่า now ตอนนี้ให้นักเรียน take turn นะครับ take turn แปลว่าสลับสับเปลี่ยนกันนะครับนะไม่ได้แปลว่าหมุนนะครับนะ take turn สลับสับเปลี่ยนกัน to say เพื่อที่จะขึ้นมาพูดนะครับ say แปลว่าพูด บอกหรือกล่าว why you should or shouldn't watch T V นะครับถึง ว่านักเรียนความคิดเห็นนะครับ ว่านักเรียนควรที่จะดูทีวี หรือไม่ควรที่จะดูทีวี ให้บอกเหตุผล โดยในหนังสือนะครับลิงตัวนี้ที่ชื่อว่า Max นะครับ ในหนังสือนี้ให้ความคิดเห็นว่า I think ฉันคิดว่า we should watch T V พวกเราควรที่จะดูทีวี We can learn about many different animals. We พวกเรานะครับ can สามารถ learn เรียนรู้ about เกี่ยวกับ animals เติม s นะครับ สัตว์มากมาย different ที่แตกต่างกันออกไป many มากมาย ก็คือถ้าเราดูทีวีเราก็จะได้เรียนรู้สารคดีเกี่ยวกับชีวิตสัตว์ต่างๆ มากมายนั่นเองนะครับ ส่วนนกตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Pex ในหนังสือเล่มนี้ก็พูดว่า I think ฉันคิดว่า we shouldn't watch T V พวกเราไม่ควรดูทีวี It isn't good for our eyes เพราะมันไม่ดีต่อสายตาของเรา หมายถึงว่าดูนานเกินไปนะครับ ความหมายจะดูไม่นานไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณนะครับนะลูกทารานะครับ ใช้ชื่อว่าทารา บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณครูก็สวัสดีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณครูไม่ได้หันไปอ่านนะครับนะ เพราะมัวแต่จ้องดูเอกสารในการสอนอยู่นะครับ ต่อไปเป็นสำนวนของคุณครูอภินันท์นะครับนะคุณครูให้เหตุผลนะครับว่าสมควรดูทีวีประมาณนี้นะครับ I think ฉันคิดว่า we can be informed about the news of rain, floods, earthquakes, so we can be prepared to deal with those problems. นั่นก็คือเราสมควรที่จะดูทีวีนะครับ เพราะฉันคิดว่าเราสามารถที่จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับนะเหมือนกับตอนนี้ที่คุณครูกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะครับ ก็ได้รับการแจ้งเตือนนะครับนะจากจากกรมอุตุนะครับว่าจะมีนะครับนะ rain ฝนตกนะครับ มี floods นะครับ มีน้ำท่วมอะไรเป็นต้นนะครับนะแต่วันนี้ยังไม่ได้มีข่าวว่าน้ำท่วมนะครับ มีข่าวฝนตกนะครับ น้ำท่วม earthquakes นะครับ แผ่นดินไหวนะครับ เราสามารถทราบข่าวจากโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือจากทีวี เพราะตอนนี้เขากำลังถามเรื่องทีวี ให้เราแสดงความคิดเห็น ดังนั้นนะครับ we can be prepared เมื่อเราดูทีวีนะครับ จะมีผลก็คือเราสามารถเตรียมตัวนะครับนะได้ทันในการที่จะ to deal with นะครับ deal with แปลว่ารับมือนะครับนะรับมือหรือว่าแก้ไขเกี่ยวกับปัญหานั้นๆนะครับนะ those problems นะครับก็คือปัญหานั้นๆ ส่วนความคิดเห็นที่คุณครูบอกว่าเราไม่สมควรดูทีวีนานๆนะครับ ให้เหตุผลประมาณนี้นะครับ I think ฉันคิดว่า that นะครับ that แปลว่าว่า being obsessed with watching T V คำว่า being obsessed นะครับนะ ก็คือการหมกมุ่นนะครับ obsessed แปลว่าหมกมุ่นหรือว่าปักจิตปักใจนะครับนะอยู่กับการ watching T V การดูทีวีนานๆนะครับนะ for a long time for a long time แปลว่าเป็นเวลานานๆนะครับนะครับ ถ้าดูทีวีเป็นเวลานานๆนะครับหมกมุ่นอยู่นะครับนะจะแล้วก็นั่ง eating snacks นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่ดูเฉยๆนะครับนะกินของขบเคี้ยวไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นเหตุให้ lead to นะครับ lead to แปลว่าเป็นเหตุนำไปสู่ obesity แปลว่าโรคความอ้วนนะครับ โรคอ้วนนะครับนะ obesity ประมาณนี้นะครับนี่คือคุณครูเขียนให้เป็นตัวอย่างนะครับนักเรียนสามารถที่จะให้เหตุผลต่างๆนานาได้นะครับถ้าสามารถแต่งเป็นประโยคได้นะครับนะประมาณนี้ และแล้วหน้าที่สี่สิบสองก็จบนะครับไป
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ